กจัง
อย่ากินอะไรตอนกลางคืนเข้าใจไหม
ครับ โอ้ยายยายกินอะไรยายเคี้ยวหมากเหรอ
นะ
หนังจะเป็นแบบจะเป็นคนที่แบบ ใจเย็นมากเลยอะ
ไม่คนใจร้อน เราทำบุคลิกที่ตรงข้ามกับความรู้สึกด้านใน
เฮ้ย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 
อะไร
เป็นผู้หญิงใช่ไหม แน่ แกล้งทำเป็นนี้เฉยๆใช่ไหม
อันนี้ก็มันก็มีข้อบางอย่างที่แบบ
ชอบเจมส์ใช่ไหม
เฮ้ยชอบเจมส์เปล่า
ชอบเหรอ
What?
What
เขาบอกมาแล้ว
เสียงสูง
ไปบ้านไหน
ใจเย็นยังไงอะต้น เราใจเย็นยังไง
แต่ที่เรามีเพื่อนที่คล้ายๆแหลมอะ จะแบบ ใจร้อน
มั่นใจอันนี้แน่นอน
อืม
คล้ายๆในด้านไหนพี่
บุคลิก
ยาย
เพื่อนแม่พี่เหรอ
เข้าใจอยู่
เพื่อนแม่เพื่อนแม่พี่เหรอ
จากที่เรามีเพื่อนที่บุคลิกคล้ายๆกัน
เพื่อนของแม่แม่พี่
ก็ส่วนใหญ่ก็ใจร้อนหมดเลย
เพื่อนของแม่ของแม่พี่หรือเปล่า
แค่เราดูใจเย็นนะ เป็นคน soft
ซอฟต์มาก
เป็นเจอรี่ soft
นี่นี่ใจร้อน